บทสรุปไทยลีกตอนอวสานบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ที่สามารถคว้าแชมป์ที่ 10 นะคะ ไปครองได้ในวันนี้นะคะ แชมป์เนี่ยก็ยังคงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่นเคยนะคะสำหรับแชมป์ไทยลีกนะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยน่าเสียดายแทน BU มากนะคะ เพราะว่าคะแนนห่างกันเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นนะคะ ก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะที่ได้แชมป์ส่วนรองแชมป์ไทยลีกเนี่ยก็คือ True Bangkok United นั่นเองค่ะ ส่วนอันดับ 3 นะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ทีมดังจากคลอง 4 BG ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองนะคะแล้วก็มาถึง 3 ทีมนะคะที่จะต้อง bye bye ไทยลีก 1 แล้วก็ลงไปเล่นไทยลีก 2 นะคะ ขอแสดงความเสียใจกับหนองบัวพิชนครปฐมรวมไปถึงทีมขอนแก่นยูไนเต็ดนะคะ ก็ 3 ทีมนี้นะคะ ต้องลงไปเล่น T2 จริงๆแหละ เพราะว่าคะแนนเนี่ยเป็น 3 อันดับสุดท้ายนะ